AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับผม อันนี้ ก็เป็นผักสลัดหนึ่งกิโลครับที่ผมจะขี่รถไปส่งให้ ลูกค้านะครับผมส่วนอันนี้เป็นครึ่งโล แบบผสมนะครับก็มี red red oak กับ green oak นะครับแล้วก็มี butterhead นิดหน่อย ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ก็ขนาด ครึ่งโลกับหนึ่งโลนะครับสามารถสั่งกันได้นะครับเพื่อนๆในแต่ละรอบผมก็จะขายประมาณนี้ครับแล้วก็ ขี่รถไปส่งให้ถึงบ้านเลยในแถบๆบริเวณนี้นะครับแม่สำป่างิ้ว แม่ลากทุ่งพ้อหาดเสี้ยวหาดสูงบ้านใหม่ หรือดอยไก่เคียหรืออะไรพวกนี้ครับผมสามารถไปส่งได้หนองอ้ออะไรเงี้ย นี่ก็ จะเป็นสติ๊กเกอร์ นี่ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์ม คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับกินกันจุกๆเลยครับหนึ่งกิโลอยู่ได้ถ้าเอาไปแช่เย็นก็อยู่ได้นู่นแหละครับเป็นเดือน แช่เย็นทิ้งไว้แต่ไม่ต้องแช่ช่อง freeze นะครับแช่ช่องเย็นธรรมดาเนี่ยครับ หรือใครจะเก็บไว้เป็น Tupperware ก็ได้ฉีกใบแต่ละใบละใบเราก็เก็บไว้ใน Tupperware อย่างเงี้ยครับ มันจะเย็นสดชื่นเวลาเรามากินตอนเย็นๆจะอร่อยมากกรอบ กรอบมากแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชม ผักสลัดที่พร้อมจะไปขายแค่นั้นเองครับผมโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับการกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ประมาณนี้เลยครับ หนึ่งกิโลกับครึ่งกิโลสามารถสั่งได้นะครับในแต่ละรอบโดยขั้นตอนของผมก็คือ ผมจะเก็บเบอร์ลูกค้าที่สนใจเอาไว้ก่อนพอใกล้ครบเวลาเก็บเนี่ยครับผมจะโทรหาลูกค้าแต่ละราย เผื่อใครสนใจช่วงเวลานั้นไม่สนใจอะไรก็คือว่ากันอีกทีครับโอเคครับวันนี้ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ